อันนี้ผมมาด้านหลังของเขาช่องกระจกนะ เดี๋ยวจะมาขึ้นด้านหลังเขาช่องกระจกอะ ปกติเขาขึ้นแต่ด้านหน้ากันใช่ไหม อันเนี้ยมันเป็นไม่เชิงด้านหลังหรอก มันเป็นด้านข้างอ่ะ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูครับ มีพี่เขากวาดขยะข้างบนด้วย เดี๋ยวผม ค่อยๆขึ้นไปดีกว่า
อ่ะขึ้นก่อนขึ้นก่อนผ่านเออ ตรงนี้ช่องตกเดินขึ้นไปสุดเลยแล้วก็เลี้ยวขวามันอยู่ขวาเออไปไปเรื่อยดีทำความสะอาดเลย
อ๋อครับครับครับ
ข้างบนนู่นด้วยก็ได้ครับ
ไปเลยไปเลย
อ๋อ
สะอาดสะอาดมากเลย
มีบันไดขึ้นถึงข้างบนเลย
ครับ
ต้องถ่ายถ่ายรูปไปด้วยนะต้องสะอาดไหม
ครับผม
ถ่ายรูปไปด้วยนะ
ครับ
ถ่ายรูปไปด้วย
นี่มีลิง ขึ้นเยอะ
ไม่มีงบประมาณจ้างคนมาทางนี้ มีแต่ข้างหน้าที่ว่าให้พี่หนูกวาดเรา แล้วก็พระอาจารย์ท่านก็กวาดลงไปด้วย ข้างหน้าเพราะว่าคนเขาจะนิยมขึ้นนู้นกัน
อันนี้ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าขึ้นขึ้นไปได้เลย สองร้อยกว่าขั้น อันนี้ อันนี้ที่มันสะอาดเนี่ย พี่เขากวาดให้อะ คือพี่ สองคนเมื่อกี้เขากวาด จริงๆมันก็จะ รกๆหน่อยนะครับ เพราะว่า คุณลิงมันซน โอเค เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ไป เมื่อกี้ กี้ก็ลืม ลืมถ่ายตอนพี่เขากวาดนะ รีบวิ่งให้เลยพี่เขา ได้ไม่ขวางพี่เขาพี่เขาได้กวาดลงไปข้างล่างได้ ไม่มีราง ที่เอาไว้ส่งปูนส่งของอะ นี่ อันนี้ คลองบางนางลมนะ ปึ๊บ ขึ้นไป ไม่คิดว่าจะเจอคนจะเจอเฉย เจอพี่ที่เขามาช่วยกวาด โอ้ พี่เขากวาดสะอาดเลย สุดยอดเลย เมื่อวานก็เจอนะ จริงๆเมื่อวานผมก็มานะ แต่มาฝั่งด้านหน้า ฝั่งด้านหน้าก็มีพี่ เขากวาดอยู่เหมือนกัน เสียดายนะไม้ไม้ผมมันสั้นนะ ไอ้ไม้อันยาวผมยังไม่มา เดี๋ยวไม้ยาวมาเมื่อไหร่ อาจจะมาถ่ายแก้ และอันนี้คือ จุดสิ้นสุด ของรางนะ เฮ้ย ผมว่าไอ้ตรงนั้นนะจริงๆขึ้นไปได้นะ ชัวร์ ตอนที่เป็นวัยรุ่นอยู่อะ ผมอะ ผมเคยขึ้นมา ผมเคยขึ้นมาที่นี่ แล้วก็เคยลง ลงไปทางนี้ไง ลงไปทางด้านข้างอะไม่ได้ลงไปทาง ด้านที่มีบันไดนะแต่ เดี๋ยวนี้ไม่รู้มันยังลงได้หรือเปล่านะ ผมเดาว่ามันคงลงไม่ได้แล้วนะ อันนั้นแหละเดี๋ยวนะ อ๋อท่อ ตกใจครับนึกว่างูตัวใหญ่ไม่ใช่ท่อ ท่อมันซีด โอเค นะ ดูด้านหลังค่อนข้างสวยนะ อันนั้นเขาตามมองไล่นะ ไป โอ้ ถึงแล้วนะ ถึงไวนะ เรียบร้อยครับ ถึงใกล้มากครับ เออ ไม่เหมือนมีกระทงที่นี่ด้วยผมงง เหมือนเห็นเศษกระทงเนี่ย ไป นี่ นี่ถ่ายได้นะ เห็นวิว <laughs> ไปโอ้โห แดดแบบแสบ นี่ฮะ และตรงนี้คือ เขาช่องกระจกครับ อันนั้นเป็น อ่าคลองบางนางรม ตรงนั้นตัวเมือง ตัวเมืองจริงอยู่ทางนี้ ด่านสิงขอนะครับ และนี่คือเขาช่องกระจกนะครับเนี่ยที่มองจากข้างล่างว่ามันเป็นช่องกระจกนะคือตรงนี้อ่ะ นี่เป็นชายเล สวยนะ วิวสวยมากนะ แสบตาถ้ามาตอนเช้าอะพระอาทิตย์น่าจะขึ้นทางนี้น่าจะสวยเลยครับ น่าจะไม่แสบตาเท่าไหร่ด้วย ก็ดีครับ แต่ดูจากร่องรอยแล้วน้องลิง น่าจะมาแถวนี้บ่อย นะแล้วที่มันสะอาดสะอาดก็น่าจะเพราะว่าพี่สองคนเมื่อกี้เขา เพิ่งกวาดไปนะครับ โอเคไปกันต่อ มันยังมีทางให้ไปต่อได้แล้ว จากข้างล่างขึ้นมาตรง ช่องกระจกเนี่ย ไม่ไม่ไกลนะแป๊บเดียวถึงครับ แล้ววิวสวยมากครับอันนี้ หาด ที่เป็นเลยข้ามสะพานบางนางรมไปนะ อีกฝั่งนะก็จะตอนคืนนะก็จะมีพวกร้านของกินนะเยอะครับ บางคนไม่รู้นะบางคนมาแต่อีกฝั่งนะไม่ได้มาดูฝั่งนี้เลยนึกว่าร้านไม่มีอะไรครับลองข้ามไปดูนะของกินเยอะครับนู้นนะนู่นโซนนู้นอันนู้นไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ตรงนู้นนะเป็นทะเลอีกฝั่งนึงนะ ถ้าดูดีมันจะมีทะเลตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะถ้าเห็นแบบสีส้มๆมานั้นน่ะ อันนั้น ผมเรียกวัด เขาเรียกวัดอ่าวน้อยเปล่าอ้าว ลืมชื่อเฉยเรียกวัดอ่าวน้อยแล้วกันวันนั้นน่ะ ก็ มีที่ให้อาหารปลานะครับ มีวัดมี อ่า โบสถ์มีอะไรให้ไปไหว้พระกันนะ โอเคไปกันต่อครับ อ่านี่นี่นี่ อ๋อเมื่อก่อนน่ะผมขึ้นทางนี้นี่ว่า ก่อนผมขึ้นลงทางนี้เว้ย อ่าเดี๋ยวผมลองลงทางนี้ นี่เดี๋ยวผมลองลงทางนี้เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย อย่างนี้ก่อนครับ อันนี้มีบันไดให้ปีนขึ้นไปนะ ผม ก็ไม่รู้ว่า พอพ้นเขาช่องกระจกแล้วปีนบันไดตรงนี้ไปมันเพื่ออะไรนะ <laughs> แต่ปัญหาคือมันมี น้องลิง น้องลิงที่ขวางทางเราอยู่ แล้วมีไอ้ลิงกวก หรือลิงอ้วนอยู่ด้วยนะ มันอยู่ข้างบนนู้น มันคือลิงอ้วนและลิงกรวก ผมมั่นใจว่า ไหนๆก็มาแล้วไงก็ต้องขึ้นวะ ไปค่อยๆขึ้นนะ เอาละ ตอนนี้ผมได้เอากล้องย้ายมาไว้ที่คอเรียบร้อยแล้วนะผมก็จะปีนขึ้นไปโดยไม่สนว่าไอ้ลิงกวกพวกนั้นมันจะหลบผมหรือเปล่านะครับ ลองดู ทำไมไม่หลบอะผมก็ลงแค่นั้นเอง ผมไม่สู้ ไปแล้วเอาไป ไปเว้ย ปีมปีม แจ๊ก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  แจ๊ก ขอตังค์หน่อยแจ๊กแจ๊ก อย่ายุ่มหัวกูเด้อ จ๊ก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  โอ้ย ลิงเยอะ ลิงเยอะโพด เดี๋ยวผมกล้าพูดเลยว่า ไอ้เวรตัวนั้นที่มันนอนลงบนพื้นน่ะ มันไม่หลบผมแน่ ผมจะไปยังไง เอาเป็นว่า ผมจะไปยังไงอะ เต็มเลยอะ ดีจ้า อันนั้นเป็นพญาลิงใช่ไหม ฮัลโหล เอ๊ะ หลบหน่อยได้ไหม ขอไอไปหน่อยได้ไหมฮะว่าไง อ่ะได้สัตว์ ไหนลองก้าวขึ้นไปอีกหน่อยดิ ฮันแฮ่ นอนสบาย ไม่หลบกูแน่นอน โอเค ผมไม่อยากฉีดยาพิษสุนัขบ้านะ งั้นนะผมจะลง ไปดีๆ เฮ้ยไม่เอาแล้วหนู หนูตัวเล็กอะ ถึงแม้หนูตัวเล็กอะ แต่เราก็ต่อยหนูอะร่วงได้นะเว้ย ไอ้ค่อยๆถอยลง ลงอย่างฉลาดหลักแหลมนี่ พวกลิงเวนเอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ เอาเป็นว่านี่ mission ไม่สำเร็จนะเพราะว่า มันจะหยุมหัวผมนะ <laughs> ได้ฝากไว้ก่อนไอ้เวนเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวพาพวกมาบ้าง จะมาเยอะๆเลย กูจะเอาไม้มาด้วยกูจะมาล้างแค้นพวกมึง ฝากไว้ก่อน ไปแล้ว นี่ นั่นไงมีไม้ไผ่อยู่ตรงนั้นนะแต่ว่า ผมต้องใช้ไม้ใช่ใช่ใช่ อย่าให้กูมีไม้นะไอ้พวกลิงเวน เอาก่อนเถอะนะ โอเค เอาเป็นว่าผมไม่ได้สู้กับลิงนะ ผมจะลองลงไอ้ทาง ดินนี่ดูแล้วกัน อืม มันเป็นทางแหละเชื่อผม โอเค เอากล้องไว้ที่คอเหมือนเดิม เอาละ เดี๋ยวผมจะตัดเข้า part ที่ผมอะ จะลงทางนี้ดูนะครับ